สุพรรษา พ่อเสกขึ้นรถแล้วเร็ว เร็วไปส่งไปส่งเร็วไปส่งเร็วไปชงไปชงไปชง เออ เออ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 ไปชงอยากไปด้วย พี่ฟิล์มอยากไปด้วย <laughs> ทำอะไร ฮีโร่ ฮีโร่ทำอะไรฮีโร่เยอะ ฮะ ทำอะไรฮีโร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปไงมาไงอีกแล้วนี่ อุ้ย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  ตัวป่วน ตัวป่วนไปไงมาไงเนี่ยจะไปไหน ฮะ จะไปไหนคะ
มานี่มานี่มานี่
น้องฟิล์มจะไปไหนลูก
หาคุณตาค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยครับ
ตา
ดูทำหน้าที่สุพรรษา
สามานี่
พี่ หิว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  โอ้น้องฟิล์มจะพา สุพรรษาไปหาคุณตาเหรอสุพรรษา คุณตาจะไปไหนเนี่ยถึงได้ไปหาคุณตา ได้อะไรอีก เอา <laughs> ว้าย โอ้ คุณตาติดเครื่องรถจะไปไหนครับนี่ อะไรอะไรอะไร เป็นอะไร อยากขึ้นรถอยากขึ้นรถพี่ฟิล์ม อยากขึ้นรถ พี่ฟิล์มอยากขึ้นรถ เอาพาน้องขึ้นสิอยากขึ้นเอา โอ้โหโดนพี่ฟิล์ม ดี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 เก่งเก่งเก่ง เก่ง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  ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วเดี๋ยวจะฝึกขึ้นรถอยู่อ่ะ อยากขึ้นรถอยากขึ้นรถอ้าว ไปในฮัทก้นเนี่ย
ไปตั้งไว้เลยงานขึ้นรถ
แล้วทำท่าปีนสิ เออ อยากขึ้นอยากขึ้น ขึ้นไปนั่นแหละ เอาไม่กลัวไม่กลัว เก่ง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  สงสัยอยากขึ้นรถไปเที่ยวบ้างแล้วครับ อ่อนอ่อนอ่อนพี่ฟิล์ม อยากขึ้นรถไปเที่ยวบ้าง เดี๋ยวได้ฝึกเดี๋ยวได้ฝึกลูกหลังปีใหม่ก่อน ให้งาน เบาๆก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อจะให้ขึ้นรถ อยากขึ้นรถแน่นอนเลยครับดูดูดู ดู นั่นเลยเก่งเก่ง เก่งมากเก่งมาก เก่ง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  เก่งแล้วสุพรรษานี่ เก่งแล้วน่ารักด้วย เอาเดินไปข้างหลังข้างหลังรถลูกให้ชินกับเสียงรถ เดินไปแถวข้างหลังรถให้ชินกับเสียงรถน่ะแล้วก็ตบตบน้องน่ะ จำอะไรวะเนี่ย น้องจะได้รู้ ตบต้นตบก้นหน่อยตบก้นหน่อย
จำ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 
เสียงรถนั่นแหละ เก่งเก่งเก่ง ฟิล์มต้องหัดน้องลูกอ่ะ ก็พูดเลยว่าอันนี้รถนี่เสียงรถนี่เสียงรถ
นี่เสียงรถ
คลั่งกันเนาะจำ ข้างคลั่งคลั่ง
เออ
จ้า ไม่นั่น
อ่า
เนี่ยเสียงรถเสียงรถเดินเข้าไปอีกลูกเดินเข้าไปอีก
ไปเดินเข้าไปอีก
จะได้ไม่ต้องตื่น พิมพ์เดินไปเลย ว่ะถ้าว่ะ
เออ
เสียงรถ เก่ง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 อยากขึ้นรถแล้ว
ครับ
อยากขึ้นรถพรรษาอยากขึ้นรถ เดี๋ยวหา วันเวลาเหมาะๆก่อนนะครับผมจะฝึกสุพรรษาแน่นอนเลย จำเก่ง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  เก่ง อยากขึ้นรถดีมากลูกดีมาก อ้อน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 เร็ว ลาเริงลาเริง ลาเริง ใช้แววใช้แวว นางเอกน้อย
ไม่เอาไม่เล่นดิ
นางเอกน้อย เก่งจังเลยสุพรรษาเนี่ย ไป หาพ่อเสกไป เออไปหาไปป่วนไปป่วนป่วน ป่วนป่วน เออ ไม่เอาพี่ฟิล์มหนูจะขึ้นรถ โอ้แสงตะวันสวยมากครับผม เดินผ่านมาอีกแล้วฝึกขึ้นรถแล้วฝึกให้ได้ยินเสียงรถก่อน เออเนี่ยเออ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  เออ เออจำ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 เออ เออ
เออเออเออ
เออเสียงรถเออเออ
จำจำจำ
เออนั่นแหละเออเก่งเก่งเก่งเออเออ เออเออเออนั่นแหละเออเออดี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  เออ
จำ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 
เออ เออเออดูทำเออเออ เอออยากขึ้นรถแน่นอนเลยอย่างนี้ สงสัยอยากไปเที่ยวแล้วนี่อยากขึ้นรถไปเที่ยวเออ
เออ
เออนี่รถเออเออเออ ง่วงตบเอาง่วงตบ
เออ
เออเออ เออเออเออ เออเบาๆลูกเบาๆ เก่งเก่งเก่งขึ้นทุกวันแล้วครับ เอาคุณตาจะเอาช้างไปไหน ไปบ้านเหรอ
เราจะช้างไปบ้านด้วยบอก
โอ้ รอส่งพ่อเสกขึ้นรถเลยนะ พอดีเลยเอา รอส่งพ่อเสกขึ้นรถด้วยสุพรรษาคนเก่ง มาดูว่าสุพรรษาอยากขึ้นรถไปกับพ่อเสกหรือเปล่าครับ ไปแล้วพ่อเสกขึ้นรถแล้วนั่น สาน้อย นู่นนู่นพ่อเชกขึ้นรถแล้วพ่อเชกขึ้นรถแล้ว พ่อเชกขึ้นรถแล้ว
โอ้ยเนาะ
ว้าย <laughs> อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเอ้ย ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำเลยไป
โอ้ตาม พ่อเชกตามพ่อเชก อ้าวไปแล้วขึ้นรถแล้วโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย สุพรรษาว่าไงสุพรรษาว่าไง อ้าวไปแล้วสุพรรษา สุพรรษา พ่อเชกขึ้นรถแล้วเร็ว เร็วไปส่งไปส่งเร็วไปส่งเร็วไปชงไปชงไปชงเออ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 ไปชงเอออยากไปด้วยเออ เออพี่ฟิล์มอยากไปด้วย ไม่ยอมพี่ฟิล์มอยากไปด้วยอ้าวฟิล์มไปส่งข้างหลัง เออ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 ตบตบตบเออ เออส่งไปส่งพ่อเสกส่งพ่อเสก
พ่อเสกไปแล้วเสกไปบ้านแล้ว
เออพ่อเสกกลับบ้านก่อนไปช่วยงาน เออ
กลับบ้านแล้ว
เออ คุณพ่อจ๋า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
พ่อเสกกลับบ้านแล้ว
เออ พรรษาน่ารัก อ้าวโอเคส่งพ่อเสกแค่นี้แหละ อ้าว
ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Let's go.